ครับเทคนิคมอเตอร์นะฮะอันนี้ อยู่กับงานสร้างหม้อน้ำตามแบบแล้วครับ ตัวนี้เป็นหม้อน้ำสำหรับ รถฟอร์คลิฟต์นะครับ เป็นรุ่นเก่านะครับ เป็นหม้อน้ำทรงตั้งนะครับ ตัวนี้ก็ จริงๆก็เห็นเคยถ่ายแล้วแต่ว่ามันไม่ใช่รุ่นนี้ครับมันจะคล้ายๆกันก็คือหม้อน้ำเก่า นะฮะลักษณะก็จะเป็นปีกใส่อยู่ข้างๆอย่างนี้ มีตัวล็อกทั้งหมด 4 ตัวนะครับ ซ้ายขวา งานเก่าเป็นหม้อน้ำทองแดงนะครับ ตาห่างแต่ว่าสังเกตรังผึ้งคือผุมาแล้ว ผมจะให้ดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ ก็คือมันซ่อมไม่ไหวแล้วล่ะอันนี้ เสนอราคาลูกค้าเป็นตัวใหม่เลยครับ ตัวนี้เป็นงานอลูมิเนียมนะครับผม ระบายความร้อนได้ดีกว่ามากแน่ๆเลย เรื่องระบายความร้อนยังไงก็ยกให้อลูมิเนียมครับ นะฮะตรงนี้ไว้ขนาดแล้วก็ เช็คระยะหูทุกอย่างแล้วครับ เท่ากันกับตัวเก่าครับผมสามารถเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ เป็นงานสร้างตามแบบเชื่อมแบบแก๊สนะครับ ตัวนี้จะทนทานเกรดอุตสาหกรรมเลยนะครับ ฝาหนามาก นะฮะ โอเค แวะผ่านมาถ่ายมาให้ชมกันนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวยังไง มีตัวแปลกๆมาผมจะโชว์ใหม่นะครับ โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับ